พอแต่มาฮอดสุวรรณภูมิแม่นบ่ น้องสาวที่น่ารักก็มาถ่าฮับคือเก่าค่ะ ซีอีโอคนสวยของเฮานี่เอง หญิงเอ้ย มาฮอดแม่นบ่ เห็นหน้าน้องอัดค่ะ แฮงเบไห้คักกว่าเก่า ถามว่าคนหลายๆที่เขายืนเบิ่งอยู่หั่นอยากอายเขาบ่ บ่ค่ะ บ่มีเลย ยืนไห้งากๆเลยนะฉันนะ ฉันคิดฮอดลูกแล้วสู <laughs> น้องอัดพอแต่เพิ่นเห็นฉันไห้ เพิ่นก็สิไห้นำฉันนี่ เพิ่นบอกมาในหูบ่ ไม่เอาพี่ดุจ ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องแล้ว เดี๋ยวอัดร้องไห้ตาม ว่าซั่นว่า ฉันก็เลยบอกว่า ถ้าอยากให้พี่หยุดร้องต้องพาพี่ไปกินของอร่อยๆ ไม่อย่างนั้นก็พาไปกินช็อกโกแลตปั่นเย็นๆ <laughs> น้องว่าจั่งใดฮู้บ่ โอ๊ย แค่นี้เองพี่สาวฉัน ว่าซั่นว่า ออกจากสุวรรณภูมิประมาณ 9 โมงครึ่งแม่นบ่ มาฮอดจุดพักรถมอเตอร์เวย์ประมาณแบบว่า 10 โมงกว่านี่ล่ะ เกือบ 11 โมง นี่ค่ะ น้องสาวก็มาทำตามสัญญาที่บอกไว้กับเอื้อย เพราะว่าหยังติ พาเอื้อยมากินช็อกโกแลตปั่นเย็นๆ <laughs> มันสิได้อารมณ์ดี แม่นอีหลีเด้หญิง สำหรับแม่ลูกอ่อนแล้วนะ อิหยังที่เฮ็ดให้อารมณ์ดีก็คือการได้กินของที่เจ้าของมักแล้วก็แซ่บค่ะ นี่ค่ะ มาฮอดแล้วค่ะ มาฮอดบ้านที่ระยองแล้ว บ้านไผว่าติ ก็บ้านซีอีโอคือเก่านั่นล่ะ ล่าสุดตอนนี้ฉันนึกว่าบ้านฉัน เที่ยวไปเที่ยวมาว่าแม่นทางเป็นโศก มาฮอดก็มาพ้อหลานชายผู้น่ารักเลย บูบินครับ ตอนนี้นางลงโตบักคักเด้หญิง สงสัยนางสิยืดนางสิสูงแหม ผอมลงเห็นแต่คอบักคักเลย หลังจากนั้นมาฮอดแม่นบ่ อยากกินหยังว่าติ อยากกินตำบักหุ่ง น้องอัดก็เลยบอกให้ป้าโลนแม่บ้านนั่นน่ะ ให้เตรียมเครื่องไว้ เพราะว่ามาฮอดฉันก็สิมาตำเลย หญิง ฉันอยากสิบอกว่าตอนนี้เนาะ ก็มีคนแบบว่าอยากเข้าถึงซีอีโอ อยากเข้าหา แล้วก็อยากฮู้จักซีอีโอหลายแม่นบ่ ก็พากันมาติดตามเฟซบุ๊กส่วนตัวนาง ติดตามได้ ฉันบ่ว่าเด้ค่ะ แต่ว่าอันพยายามเข้าถึงนางนี่ ฉันบอกไว้เลยว่าพวกเธออย่าพยายามเถาะค่ะ คนผู้นี้บ่ได้ให้คนเข้าถึงได้ง่ายๆ บางคนมีฮอดแบบว่าทักมาขอความช่วยเหลือ ทักมายืมเงิน ทักมาบอกว่าให้ขอราคาลดราคาครีมจังซี้แหม แล้วบางคนนะ มาจากเพจฉันพร้อมเด้ เป็นลูกเพจฉันเด้ ไปขอลดราคาครีมเขาจังซี้แหม เขาสิให้ลดติเอา บอกเลยว่านิสัยที่แท้จริงของน้องอัดนะ นางบ่ชอบค่ะ นางบ่ชอบคนเข้าหา แล้วก็บ่ชอบคนที่แบบว่าไปขอร้องขอนั่นขอนี่ นางบ่ชอบเลย จั่งฉันกับนางนี่เป็นหยังคือได้ฮู้จักกันแล้วก็ฮักกันแล้วก็ตื้อกันแบบนี้ติ ก็นางนี่ล่ะเป็นคนตามจีบตามตื้อฉันนะ แต่กี้น่ะ โอ้ย ฉันปิดทุกทาง ฉันพยายามหนีนางว่าซั่น บอกเลยว่าคนผู้นี้นะ ยิ่งพยายามเข้าหานาง นางยิ่งปิดกั้นค่ะ คันผู้ใดสิทักถามขอความช่วยเหลือนาง หรือว่าขอความช่วยเหลือเรื่องเงิน เรื่องครีม เรื่องขอลดราคานี่ นางสิบอกเลยว่าไปที่เพจดุจจ๋าพาแซบได้เลยค่ะ <laughs> ซุมจังซี้บอกเลยว่ามันต้องเจอฉันค่ะ อย่าไปยุ่งกับเขาเถาะ บางคนเนาะ ทักมาขอเบอร์โทรแหม ทักมาขอเบอร์โทร เพราะว่าหยังติ บอกว่าเป็นคนสกลคือน้องอัดจังซี้นะ สิขายที่ให้น้อง ฉันก็เลยบอกว่าบ่ต้องดอกค่ะ ที่ทางของเจ้านะ คันมันดี คันมันทำเลงามอีหลีนะ บ่ต้องขายให้ซีอีโอดอก บ่ต้องขายให้น้องอัดดอก ประกาศขายอยู่แถวบ้านนั่นน่ะ คนก็ซื้อแล้ว ฉันบ่ให้เบอร์ให้หยังแม่นบ่ ก็ว่าให้ฉันได้บัดนี้ หุ้ย จะแม่นขี้แพง ว่าแม่นเจ้าของเป็นเจ้าของเบอร์ เอาอีหลีเด้ ซุมจังซี้นี่มันต้องเจอฉันอีหลีเด้ <laughs> มื้อนี้มาบ้านซีอีโอก็สิมาเฮ็ดหยังว่าติ ก็สิมาทำงานคือเก่าครับ ก็สิมาทำการไลฟ์สดจัดโปร แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องโทรเอากำลังใจก่อน ก็โทรหาโตตุ้นน้อย โตตุ้นน้อยมื้อนี้ก็อยู่ดีก็ฮู้ดีบ่คัก แม่ย่าว่าบ่โวยวายเลย โอ้ย โดเรมอนน้อยของแม่ แล้วเบิ่งเอี้ยมก็โดเรมอน หมวกก็โดเรมอนครับ โตคนก็กลมอุดรูดว่าแม่นโดเรมอน <laughs> ตอนนี้น่ะเล่นน้ำลาย โอ้ย พ่นน้ำลายเอาแต่ตายเป็นหญิง แบบว่าตั้งใจพ่นแบบว่าหยีหน้าหยีตาพุ้นเด้ ดินแดนครับ แม่คิดฮอดบักหลาเด้ครับ แม่คิดฮอดบักหลากับพี่มิวบักคักเลย ตอนนี้สต็อกนมอยู่ประมาณ 60 ถุง ถุงละแบบว่าเกือบ 10 ออนซ์ แต่ว่ามื้อหนึ่งบักหลากินอยู่ประมาณเกือบ 3 ถุงถึง 4 ถุง เดี๋ยวมันเบิดแล้วแม่สิเอาเที่ยวเอาไปส่งเด้อ ลูกเพจหลายคนก็สิบอกว่ายายมันส่งขนส่งได้อยู่เด้ บ่แม่ ฉันอยากเอาไปส่งเอง หลังจากคุยโทรศัพท์กับลูกชายได้กำลังใจแล้ว แม่ย่าลาวก็อวยพรตลอดเลยเด้ ขอให้ยอดเฮงๆ ปังๆ เด้อ นี่ล่ะกำลังใจจากคนในครอบครัว จากคนอยู่บ้านเนาะ ตลอดชีวิตของเด็กน้อยคนหนึ่งที่บ้านแตกสาแหรกขาด พ่อแม่ก็บ่ได้อยู่นำ อาศัยอยู่นำลุงนำป้า ใหญ่ขึ้นมาแบบอุจุอาจะ ทุลักทุเลบักคัก พอแต่ช่วงวัยกลางคนวัยหนึ่งมาพ้อชีวิตที่สมบูรณ์ นี่แหละหญิง ฉันบอกแล้วว่าฉันถือว่าฉันประสบความสำเร็จในชีวิตคู่แล้วในชีวิตครอบครัว ไลฟ์สดจัดโปรมื้อนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ลูกเพจทุกคน ลูกค้าทุกคนก็อุ่นหนาฝาคั่งบักคัก ยอดมื้อนี้บอกเลยว่ากะปังคือเก่าค่ะ เกือบ 700,000 บอกแล้วผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮามันดีอีหลี คันมันบ่ดียอดขายมันบ่ปังขนาดนี้ ลูกเพจหลายคนก็พากันแย่งกันเอฟบักคัก บอกเลยว่าระบบล้วนค่ะ เทิงระบบ เทิงในคอม เทิงโทรศัพท์ ฮ้อนบักคักเลย การไลฟ์ในครั้งนี้ อุปกรณ์ในการไลฟ์บ่มีหยังค่ะ นั่นขาตั้งกล้องกับอุจุอาจาค่ะ เอาวางไว้ทั่วทีปทั่วแดน วางไว้พิงขวดน้ำ <laughs> แล้วก็นั่งไลฟ์แบบชิวๆ ค่ะ โอ้ย เทิงนั่งเทิงนอนพุ้นแล้ว หญิง ระหว่างนั่งไลฟ์สดเนาะ ฉันอยากสิบอกว่าหลานชายบูบินฉันนะ นางก็สิเห็นภาพตอนฉันท้องแม่นบ่ ว่าฉันกินแบบว่ามักกินบักส้ม มักกินแฮง เพราะว่าตะกี้ตอนฉันท้องดินแดนแม่นบ่ ฉันกินบักนาวนี่ฉันแทบกินคือจั่งแบบว่าของหวานเลยล่ะ แล้วนางก็ไปพ้อส้มจี๊ดอยู่หน้าบ้านนางแม่นบ่ นางก็เด็ดมาฝากป้าดุจ หญิงเอ้ย ฉันกินเข้าไปส้มบักคัก <laughs> ก็บอกแล้วหลังคลอดนะ ช่วงนี้ช่วงปั๊มนมนี่ โอ้ย โหยหาของหวานบักคัก มักกินช็อกโกแลตนี่ฉันมักมักหญิง บอกเลยว่ามันแตกต่างกันกับตอนท้องบักคัก แต่ก็ต้องฝืนกินค่ะ ฝืนกินส้มจี๊ดหลานชายเด็ดมาให้ โอ้ย ส้มบักคักเลยตอนนั้น <laughs> หลังจากนั้นก็ตัดมาที่ข้าวแลงค่ะ มื้อนี้ป้าล้นเฮ็ดหยังว่าติ ทอดขาหมูเยอรมันนึ่งไก่บ้าน แล้วก็ต้มปลานิล บอกเลยว่าต้มปลานิลแซ่บบักคัก แต่ว่ามื้อนี้เฮามีผู้บ่าวมานอนนำเด้ นี่ครับ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็สิมานอนนำเมีย แล้วตื่นเช้าก็จั่งเลยไปเฮ็ดงานเลยจั่งซี้นะ เอารถอ้ายสีหมอบมา หลังจากกินข้าวแลงแล้วก็มานั่งสรุปยอดกับซีอีโอสองคนคือเก่า หลายคนก็สิถามหาแอดมินแม่นบ่ มื้อนี้แอดมินบ่ได้มาค่ะ ติดงานกันเบิด